บ่ได้ 120 แล้วบ่ข่อยหา
อายุเจ้าหั่นบ่ 120
ตั้งแต่สิได้ไดล่ะ หาบ่เห็นแล้วลูกเอ้ย
ยิ้มเบิ่งแข้วหา
แต่คราวกงบัวฝรั่งพู้น
ตอนใดกงบัวฝรั่ง ข่อยคือบ่จัก
กงบัวฝรั่ง 120 คันลงมา
ความจำเจ้ายังดีอยู่เนาะ
ลงมาพี้ เขาจับแขนแก่ขึ้น แก่ขึ้นรถเขา
ยิ้มเบิ่งหั่น มีอยู่บ่แข้ว หูกะหนวก
อยู่ลุ่ม
บ่ได้ยิน เว้าส่ำหนึ่งกะบ่ได้ยิน
อยู่เทิงผู้หนึ่ง ผู้อยู่ลุ่มเขาย่อขึ้น
ย่อขึ้นไปไส
ฝรั่ง
ฝรั่งเอาไปเฮ็ดหยัง เอาไปเป็นเมียฝรั่งบ่ บ่
เป็นเมียฝรั่งอีหยัง มา ลงมาพี้แล้วขี่รถเขา
เอ้า คิดว่าฝรั่งเอาไปเฮ็ดเมีย <laughs> ฝรั่งมันบ่มักเจ้าแน่บ่
ขี่รถฝรั่งลงมา
ฮะ ฝรั่งบ่ได้มักเจ้าบ่
โอ้ย แต่ว่าขึ้นบ่ได้เด้อ แต่ว่า
เว้าแนวหนึ่งกะตอบแนวหนึ่งแน่ แนวหูหนวก
มันก็ย่อกด ย่อ ผู้นั้นก็จับแขน
บ่ ฝรั่งบายก้นเจ้า
จับแขนขึ้น
<laughs> อิ่มแล้วบ่
อีแม่หั้นขึ้นก่อน
FC เขาอยากถามว่าเจ้าหั่นอายุจักปี ข่อยเลยถามให้นี่
มันส่ง
อายุ 120 เนาะ ข่อยละว่าเจ้า 90 ปลาย บ่แม่นเนาะ สะพอแข้วบ่มีพอดี แซ่บแฮง กินข้าวกับส้มพี่น้อง โอ้ โวยวาย โวยวาย โวยวาย
น้ำมานะ
กินน้ำบ่